บ้านท่าใส
บ้านท่าใส
เอ่อสวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน
อ๋อ ผู้ใหญ่อบต
Official ค่ะ
คือว่าผู้ใหญ่อบตบ่แม่นเราเป็นอบตซื่อๆ
ตอนนี้พนักงานกำลัง
งานในอบตซื่อๆพ่อใหญ่พ่อใหญ่อบต
แพ็คเสื้อส่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ
อ๋อเขาเรียกพ่อใหญ่
พ่อใหญ่คือนามข้างหน้า
อ๋อ
แนวว่าผู้ใหญ่อบตคือว่าเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งอบต
ทำงานอยู่ที่อบต
นั่น
เสื้อล็อตใหม่มาแล้วนะคะสำหรับผู้ใดถามมานะคะพี่น้องนะคะ
บ่ได้ได
อันนี้ไม่เอานะ
เพิ่นก็ใจเย็นๆนะคะพี่น้องกำลังแพ็คส่งมื้อนี้นะคะ
ใหญ่อบต เอาอันที่มีลายเซ็นอีกไหมเอารูป
ไม่เกินสามวันนะคะฮอดแท้แน่นอนค่ะพี่น้องผู้ใดสั่งไว้นะคะ
รูปเขา เอาเลย
อ้วนมันบ่คือมัน
อืมบ่งาม
มันบ่งะบ่มีแล้วพ่อมันบ่เต็มนี่เอาตัวนี้อ่ะ
เอา
เอา
โอ้ยเอาไม่ข่อยไม่ไม่ข่อยมา
จกตากันละบัด
สินกระโปรงเหลือง
มึง
อ้วน
ตัด
ผู้เดียว
อ้วนเก็บไว้อย่าใส่ไปนะจ๊ะ
ละบ่แม่เต๋า
นี่
สิ
<laughs>
เด้นี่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 
นกระโปรงเหลืองหมอหันตัดละบ่เส้นละ
บอยตาเอานี่
ไม่มีลายเซ็น
เส้นละบ่แม่นบ่
ไหนเอามาเดี๋ยวสิตัด
ก็
นี่
เบิ่งเอานะคะพี่น้องผู้ใด
อัน
ถามมาว่าผู้ใด
อันในรูปเนี้ยได้ อันแรกก็ได้บอยอีสาน
อิหยังจั่งใดนะคะนี่เด้
ตัดแล้ว
อันแรกได้
บ่าวอ้วนเลาทำงานอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ
อีกอันที่เหลือไม่ได้
ไม่ตัดเลยล่ะ
อันนั้นไม่เต็มหน้า
เส้นเลย
ก็แพ็กเสื้อแพ็กหยังนะคะ
ไม่เซ็นไม่มีลายเซ็นเดี๋ยวไปหาลายเอาตันตัดเอาลายเซ็นออกเดี๋ยวมันก็จะกวนๆ
เอาอิ่มแล้วบ่เต้ย
กินแล้วรอบนึงกินแล้วรอบนึง
แล่นหะ <laughs>
เดี๋ยวล่ะลายเซ็น
ลาไปกินข้าวแม่ลูก
เนื้อลูก
เอารูปกับไม่นะ
อิหยังก่อกินแล้ว อุ๊ย
รูปรูป
นี่ก็แล่นหะเดะนี่ก็ได้ กินคือจั่งแมวดม
รูปเบิร์ดเหรอ
อันนั้นเป็นกลางลิ้นเพิ่นเป็นแผลเป็น
เส้นเส้น อิง เส้นรูปเนี่ยรูปหมด
มา ซี อี โอ มาเซ็น
โอ้ยอย่าบอกนะว่าหลาย
ลาย
นี่แหล้ว
บ่หลายดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็แล้ว
บ่หลายดอกลูก
จะไปได้ยังเราบ้านเห็นเตรียมหมองอยู่
ยังนี่
น่าจะไปเห็นอยู่
เอาเอามา
เดี๋ยวมาเซ็นให้เพิ่นก่อน
เจ๊เอารูปไม่เซ็นน่ะ
แล้วนี่เซ็นยังที่ตัดไปเนี่ยอ๋อคือตัดไว้เต็มเลยแต่ไม่ได้เซ็น
มันไม่ได้เซ็น
เซ็นแบบทีละใบเงี้ยยากต้องต้องเซ็นแบบนี้แล้วค่อยตัดเซ็นก่อนแล้วค่อยตัด
เอาเอาตัวแบบนั้นน่ะเซ็น ปากกาเคมี
อยู่ต่อหน้าพ่อแล้วหลักเซ็นเลยมาวันวัน
ต้องเซ็นก่อนแล้วค่อยตัดเอามันผิดเลย
แม่นหยังอ้วน แนมหน้าเด้อ
เดี๋ยวนะรอซีอีโอเซ็น
เขาไปสั่งไอ้นั่นแล้วต่อไปได้เยอะปลายาง
ตาก็เหมือนลายมืออีกเลย
ตายาง
แม่
ตายางรูไม่ได้
ไม่เขาทำไปได้เขาตายางเขาทำเหมือนลายมือเรา
ก็จะมี
ทำให้
สี
ไปได้
ผมเขียนเลยใช่ไหม
ขาว
ใช่ พอเรา
ได้
ขาวฟ้าแดงชมพูนะคะ
ก็เซ็นเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปก๊อปทำให้ได้เลย
แต่เวลาดูเขาก็ดูรู้ว่าเป็นตาปั๊มไง
ใช่ครับตาปั๊ม
เพราะว่าถ้าเราเขียนน่ะจะไม่เหมือนกันทุกอัน
พนักงานของเรากำลัง
มันหลายเลยบ่อย
แพ็คขมักเขม้นเลยทีเดียว
เส้นก็สิบ่ไหวแล้ว
อืม
นั่งกันเดี๋ยวคนนี้กันไปจับปากกาโดนๆแล้ว
มีลายเส้นไหม
โอ้ โอ้ยเบิ่งน้องเพิ่นเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
ว่าอันนี้ใช้ไม่ได้นะรูปว่าเต็ม โอ้ยเอียงเลยเนี่ยคือมาติดอยู่พี่
อืม ปาด
บอกว่าเอาแค่ตรงนั้น อันนี้อันนี้บ่ได้ บ่เต็มหน้า
รูปไหนเต็มก็เต็มรูปไหนไม่เต็มก็ไม่เต็ม
เออเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้หน้าไม่เต็ม ไม่ใช่
แพ็คไปแล้วหนึ่งกระสอบนะคะพี่น้อง อันนี้กระสอบที่สองค่ะ
เส้นรูปไปวะ
สายลาเส้นนะ
อันนี้บ่เต็มอันนี้ต้องเต็มรูป
ไปสิฮู้น้ำเจ้าบ่
อันนี้ใส่ล่างได้แต่บนไม่ได้
ปาดเหลืออีกพุ่นน่ะ ในกระตานี่ <laughs>
พี่ให้
บ่ให้ดอก
อันนี้มันแค่บ่ถึงเคิงซ้ำเฮาแพ็กไปเกินเคิงอีก
สู้เขา เออ
เฮาแพ็กอยู่ผู้เดียวเฮาเฮาบ่เห็นจมเลย
เออ นั่น เออ
แพ็กถ่ายไอ้คลิป โพสต์เฟซลง
เซ็นบ่ได้บ่
เพื่อว่าสิให้
โบ
สิให้สิให้คนเห็นมามาซอยแหน่ก็บ่มีคนมามาซอยเด้
บ่ได้
เออ <laughs> ว่าแล้ว
แต่มัน
เจอเงียบ
เต้ยอย่าปาก
ให้ก็ปลาซ่า
ว่าแล้วว่าแล้ว
<laughs>
สิมีไผมาซอยบ่น้อ
เป็นแบบว่า
<laughs> เต้ยก็สิว่าเต้ยอยู่ไกลครับผม
รูปเขียน
<laughs>
ไป ว่าเพิ่นสิบอกอีกผู้หนึงอะนะ
เออ
เพิ่นสิบอกอีกผู้หนึง
เออ
บอกแล้วว่าโทรไปบอก
เออ
บ่บ่โทร ไปบอกว่าเจ้าเบิ่งคลิปเบิ่งเฟซอยู่ตลอดเวลา
บ่เบิ่งลางเที่ยคนก็นอนเนาะ
บ่ข่อยบ่บ่บ่เชื่อว่าเจ้าสินอนหมดมื้อหมดคืนเท่านั้น
ลางเที่ยคนก็บ่ได้นอนเฮ็ด ทำคลิปทั้งวันทั้งคืน
แต่ว่าแต่ว่าคัน คันข้อยคันได้นอนอีหลีข้อยก็นอนว่าซั้นเดะ อีหลี
มึงเพื่อนเด้อมึงเพื่อนเด้อวะเออเดี๋ยวนอนกันสักแป๊บนึงอยู่สิมา
เออ
รับ
เขามีนะ บางทีเราต้องหาคลิปตอนกลางคืนมาทำตอนกลางวัน ทำเสร็จแล้วก็พักผ่อน
หาแนวปั๊มเอา
ทำ
ได้ได้เดี๋ยวจะทำลายเซ็นเสร็จแล้วจะเอาเอาลายเซ็นไปแล้วเราเอาไปให้ร้านเขาลง ให้ ต้องเสนอเข้าไป ไม่ได้ปะไม่ได้เรา
เพื่อคน ไปใส่ลูกไปวัด
นั่นที่แหละ
แพ็คถุงหนึ่งก็ถามว่าใส่ลูกไปวะแพ็คถุงหนึ่งก็ใส่ลูกไปวะ
ร่วมใจกันบอกเลย
โอ้
กวนเอ้ย
หนูเซ็นเลยลูกหรือว่าแม่จะเนี่ย
เอาอันนี้ไหมเอา กระดาษออกคือกับใส่ลูกไปเลยจะไปพับใส่ถุง ที่ต้องบ่หลง
เออ บอกว่าเราเสียค่าว่าวเราเสียค่าว่าว ลืมก็ลืม
อย่าลืม อย่าลืม
ส่งของ
ผู้ใดรถสร้างบ่ ตอนนี้พนักงานของเรากำลัง แพ็กอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว
การของคนนอนหน่อยแต่นอนนะส่งของในเรื่องของนะ
โอ้ มาส่งของ ยังมีอีกเนาะเนาะ ไปไหมไอ้ มามา
หมดแค่ทุกอย่างหลังหมดนะ
พัสดุให้พี่หมอนอิงสองชิ้นครับ
ของหมอนเอง <laughs> ไม่หยังล่ะ คือว่ามีที่อยู่
ผู้ใดเนาะมา ไอ้คุยตอนกำลัง
แม่
แล้วก็หาผมหาขอความเห็นเลย เจอคนแล้ว
<laughs> รับผิดชอบเลยเจ้า
บ่มีเขาสิแจ้งความ
โอ้แม่น <laughs> จำพ่อเขาแจ้งความจับเจ้าแล้วแม่
ไปอยู่ให้เขาอยู่ ก็อยู่สนอยู่
<laughs>
โอนเลยสแกน
กำลังคุยโทรศัพท์อะจดข้อมูลก็บ่เบิดจ้ะ ไม่หยังดู โอ้ย รอรับได้เลยนะคะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะมื้อแลงอย่าลืมไปพ้อกันอยู่ข้างโรงเรียนรัตนบุรีนะคะ
แล้วถึงน้ำเมื่อวานเลยเหรอ
ไปเจอกันค่ะมื้อแลงนะคะ อยู่อำเภอรัตนบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบตัดอันนี้มันเล่นเล่นได้ได้เลงกระเป๋าขาวด้วย